สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟร์เมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดนี่เลยครับตู้โกทั้งตัวนั่นเองเป็นสายฟรีนั่นเองวันนี้ผมก็เปิด lucky มาจนตันแล้วผมก็ได้รับชุดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งชุดมีสี่ชิ้นผมว่าชุดนี้ก็ที่เท่ที่สุดนี่เลยนี่เลยครับส่วนหัวเลยครับที่ผมว่าคิดว่าเท่ที่สุดแล้วแล้วก็กางเกงด้วยนะเสื้อผมว่ายังไม่เท่เท่าไหร่ผมให้สองอย่างนี้ที่เท่ที่สุดแล้วผมก็เอามาใส่ในหมัดใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆล่าสุดร้อนๆนะครับตอนนี้ Free Fire ก็มีอัปเดตใหม่แล้วก็เป็น Free Fire Max ที่ใครลงทะเบียนไว้ไม่รู้ว่าตอนนี้เล่นได้ยังนะครับแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับแล้วก็นี่เลยครับตอนนี้ผมอยู่ top สามวันนี้ผมจะไปสุ่มในห้องกันครับว่าเราจะไปเจอผู้เล่นแบบไหนกันบ้างอ่ะมีตู้ diamond เข้ามาใหม่เลยนะครับของหลายอย่างที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็มีเยอะเลยนะครับมีอันนี้ด้วยคลังดีไซเนอร์ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้อ่านอัปเดตในครั้งนี้เนาะส่วนท่าทางที่ผมจะไปก็มีประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ชื่อผมก็เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง ซีโฟร์ เมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปเลยทุกคน let's go ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมก็มีสิ่งดีๆที่จะมาแนะนำเพื่อนๆตอนนี้ผมเป็นสมาชิกของกลุ่มสอนหาเงิน trading หากทุกคนสนใจที่จะเรียนรู้วิธีการหาเงินในตลาดการเงินและคริปโตผมอยากแนะนำให้ทุกคนมาติดตามผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้อย่างพี่แทนนะครับและมาเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกในกลุ่มปิดใน Tan Telegram เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆกดติดตามได้ที่ลิงก์ description ด้านใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านสำหรับใครสนใจอยากเข้ากลุ่ม Telegram นะครับไม่ว่าจะกลุ่มเปิดนะครับกลุ่มเปิดไว้แชร์ข้อมูลข่าวสารนะครับบทความวิเคราะห์การเทรดอะไรต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาติดตามได้ส่วนใครอยากเข้ากลุ่มปิดนะครับไว้เทรดสดนะครับผมเข้ามาจอยกันได้นะครับมีได้มีเสียนะครับอยากพัฒนาตัวเองอยากมีคนนำเทรดซึ่งผมก็จะนำทุกท่านเทรดพยายามบริหารจัดการเงินทุนดีๆนะครับออกไม้ซอยไม้ที่สิบไม้ก็พออย่าเพิ่งมา all in กับผมนะครับถ้าใครสนใจนะครับเรียนเชิญนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับวัยรุ่นทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
แรงเรื่อง
สวัสดีครับวุ่นไร
ครับ
วัยรุ่นเอ้ยคำคมคำคมไหมที่ผมพูดเมื่อกี้
คำคมคำคม
คำคมผมอาจจะไม่เฉียบเท่าไหร่นะครับแต่บักเขียบอ่ะมันคือน้อยหนาพาม
เยส
เจลูคำคมก็มาครับผมว่าไงครับ
พี่พี่ พี่เอา เพื่อนผมจะเล่นด้วยอ่ะปักธง
บอกผมแล้วครับ
ออกนะแมวแรงแกนออก
บอกผมแล้วครับโอเคเดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้ครับพี่ชาย
ไม่ไม่ไม่
โอเคผมไปแล้วนะพี่ถ้างั้น
เนี่ยเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่
ไปแล้วนะ
นี่นี่คน อย่าอย่าเพิ่ง
ไปแล้วนะ
วันนี้ เอ้ยไม่เอาอุ้ย ธงปักธง
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่อินกับปักธง
โอเคครับไม่อินผมไปละ
ออก
<laughs> ไม่อินผมไปละ
เดี๋ยวมาใหม่โอเคปักธงใหม่ปักธง
เอาเพื่อนคุณบอกว่าไม่อินน่ะ
ปักธงหน่อย เชื่อโคตรตึง
ผมไปแล้วนะ
อ่ะผมแบกผมหน่อยแบกผมหน่อย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บแป๊บ
หน่อย
เอาก็ก็พี่คนนั้นน่ะบอกว่าไม่อินน่ะพี่พี่ใช่พี่โคนันหรือพี่คนไหนอ่ะ
แบก
ไม่ไม่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผมเสื้อดำ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับไปแล้วนะพี่
ปักธงใหม่ปักธงใหม่ใหม่
เอาพี่เล่นไอดีใครนี่
ผมเล่นในดีเมียน้อยครับ
พี่พี่ ไอเคไหมปักธงใหม่
ผม ผมเล่นโอเคครับ ไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแรงแกนไอ้เหี้ย
เออแรงแกนยังไงอยากเจอแรงั
สวัสดีคร บวัยรุ่นเอ้ยอยู่แล้วครับผมว่าแรงโก
แกน เอ้ยเฮีย
ตึง
ดูแต้มเขาดีพี่ดูแต้มเขาดี
ถึงอย่างเดียวไม่ได้พอมันต้องมีนี่ไป
อะไรอ่ะ
บูย่าไงครับผมมีบูย่านี่แล้วก็มีท่านี้แหละแล้วก็มีท่านี้
เฮ้ยเขาตึงเกินตึงเกิน
แล้วก็มีท่านี้แหละ
เฮ้ย
เกิน
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยโคตรตึงไอพี่เอาใหม่หน่อยเล่นใหม่หน่อยอันนึง
โอเคครับไป
ไม่เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ชุดใหม่กันหรอครับ
แต่งตัวดิ
อยากเจอ
ชุดใหม่ตู้โกรอยัล ผมสุ่มมาแล้วผมก็มาใส่เลยใส่กับหมัดใหม่แหละเท่แหละ
เอาพี่
ใส่ก่อนเท่ก่อนไม่ร้อนแล้วนะ
ไม่ ไม่พี่ได้ติด top ปะเนี่ย
ผมติดครับผมจริงๆอ่ะผม
ติด top
top หนึ่งแต่ผมโดน top หนึ่งถีบลงมาเหลือ top สาม
ตตอนนี้พี่อยู่ top อะไรเนี่ย
ผมเอางี้นะตั้งแต่ top หนึ่งอ่ะผมขึ้นไปปุ๊บอ่ะมันมี top หนึ่งสองคนไงเขาถีบลงมาผม top สอง top สองก็มีสองคนเขาถีบลงมาเหลือ top สามเลยครับ top สามมันเหลือที่ว่างไง
เอาพี่ เค เค ดี พี่ bug เหรอ
เค ดี เหรอครับ
ทำไมทำไมไม่ติด top อ่ะ
อ๋อที่ เค ดี มัน bug เพราะว่ามัน bug ว่าหลอกไงครับบอกว่ารักเฟดฟิลคำคมเป็นไง
เฮียพี่พี่ดูดิเล่นแรงโคตรเยอะทีมอ่ะ
เออโคตรตึง
ใช่ครับอันนี้อันนี้พวกพี่ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
โคตรตึงปักธงใหม่ดิพี่ปักธงใหม่เต้นเต้นแอดแอด
โอเคครับ ครับผมไม่ถามชื่อก็ได้ครับ
พี่แทน
ครับผม อ่ะอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับพี่มาเดี๋ยวผมให้สัญญาณนะหนึ่งสองสาม เฮ้ยแคปเลยจังหวะนี้
ไปเอาใหม่
โอเคโอเคพี่คนหนึ่งเอาใหม่นะครับ
เอ้ยผมผมทันปะวะ
หนึ่งสองสาม นี่ เฮ้ยแต่แต่
สวยไม่
อัปเดตใหม่นี่พิมพ์แล้วขึ้นข้อความตรงข้างบนหัวเลยโคตรเฟี้ยวเลยพี่ว่าไหม
ใช่ใช่
มันขึ้นเป็นกล่องข้อความอ่ะ
ไอ้ไอ้แล้วแล้วพี่มีรหัสสำรองเปล่า
ผมเหรอ
ไอ้โคตร
เออ
ผมไม่มีครับผมมีแต่รหัสหลักเอ้ยอันนี้ไม่ใช่รหัสหลักหรอกอันนี้รหัสเมียเมียหลวงของผม
เอาพี่ไอ้ขั้นเจ็ดเจ็ดนี่เติมเติมถึงแสนปะ
โอ้ยพี่พี่เห็นฝรั่งเวลาเขาแจกเงินไหมครับเขากดเขากดเงินเครื่องกดเงินนะครับเขาแจกเงินอ่ะแบบนั้นเลยครับเงินเงินผมไหลแบบนั้นเลยครับพี่ ตอนผมเติมอ่ะ <laughs>
ไอพี่แล้วแล้วแล้วแรงแกะแล้วแรงแกเขาเล่นกันยังไงอ่ะ
แรงแกนเขาก็แคมป์มาครับก็ก็ต้องแคมป์อยู่แล้วผมไม่โหย
ปั๊มปั๊มดักเลย
นอกพี่พี่เชื่อไหมว่าแบบเล่นได้เกมนึงอ่ะจบเกมนึงไปยี่สิบห้าทีอะผมยังนั่งอยู่นอกวงอยู่เลยอะวงบีบจนสุดวงอ่ะผมนั่งปั๊มยาอยู่เลย
เอาพี่พี่สายปั๊มยาหรือว่าอะไรหรือว่าเล่นด้วย
โอ้ยเล่นเล่นไปด้วยปั๊มยาไปด้วยอะเวลากินข้าวกินมือนึงเล่นมือนึงอ่ะ พี่ว่าผมสุดไหมล่ะ
ตึงเชี่ย
เอาพี่คือ
แม่ด่าผมยังไม่ลุกไปล้างจานเลย
ถ้าถ้าเคดีมันบักพี่พี่พี่รีเคดีเหรอ
อ๋อยผมไม่ได้รีครับผมก็เล่นปกติแหละ
เคดีสิบเก้า
แม่ใช้ไปล้างจานนะผมไม่ไปเลยอ่ะผมผมเล่นผมดันแรงแบบบ้าคลั่งอ่ะพี่แบบดันดันโหดอ่ะ
ไม่ไม่ผมว่าอายุเท่าไหร่นี่พี่อายุเท่าไหร่
ผมอายุสิบแปดครับ
น้ำเหมย
โอ้โหพี่พี่พี่บอกผมอีก
วันนั้นแม่ผมใช้ไปล้างจานผมไม่ไปเลย ผมโอ้พัวทีเดียวผมไปเลยพี่
พี่แดงเขาติด top สามอ่ะ
ใช่เหรอ
โดนทีเดียวผมไปเลย
ทำไมพี่ไม่เห็น
top สามของประเทศ
เอ้ยเจ๊เนี่ย top สามโอ้โห
พี่สวัสดีครับ
ไอ้พี่
เป็นไงครับพี่
แล้วแล้วพี่ใช้บัตรคูณสองวะพี่ใช้บัตรคูณสองวะ
เป็นไงครับพี่
คูณสองแล้วครับคูณสองผมไม่ใช้
อ๋อไม่ไม่เหมือนไอ้ท็อปหนึ่งใช่ไหม
ผมใช้คูณสาม ผมใช้คูณสามครับ
เอาพี่แล้วซีซั่นที่แล้วพี่พี่อยู่อันดับเท่าไหร่
<laughs> ยอผมไม่มีคูณสองว่าไงนะครับ
ซีซั่นที่แล้วอยู่อันดับเท่าไหร่อ่ะ
ซีซั่นที่แล้วเหรอครับ
ครับครับ
ซีซั่นที่แล้วอ่ะผมจะบอกให้นะพี่จริงๆอ่ะ
คนดังปะนี่
จริงๆอ่ะไอ้ top top หนึ่งอ่ะผมว่าขึ้นไปแล้วแต่มันเป็นแค่แบบชั่ววูบไงพี่แบบขึ้น
เฮ้ย ไอพี่คนดังปะเนี่ยพี่คนดังปะ
อะไรนะครับ
คนดังปะนี่
ผมยังไม่ได้โม้เลยซีซั่นที่แล้วผมประสบการณ์ผมเป็นยังไงเนี่ยฟังก่อนไหมเนี่ย
ฟังพี่ฟัง
เออซีซั่นที่แล้วขึ้นไป top หนึ่งปุ๊บมันตอนนั้นอ่ะผมขึ้น top หนึ่งแล้วนะแต่จริงๆแล้วเน็ตผมมัน ping แล้วพอพอพอผมรีอีกรอบมันก็ตกละมันผมก็ไม่ได้ติดอันดับเลย rank Grand ผมก็หมด
ซีซี
หมดกำลังใจเลย
ซีซั่นนี้ซีซั่นนี้ top หนึ่งเขามาแรงนะ
ใช่ครับเขามาแรงเขาแซงทางโค้งไหมครับพี่ถ้าเขามาแรง
บ้านบ้านบ้านกู นั่นนึง
<laughs> จริงจริงจริงบ้านพี่ผมว่ามันน่าจะพายุเข้านะพี่ชาย
เอ้ยบาง
บ้านใครบ้านบ้านมึงเหรอพอ
ไม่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 ใช่อะ
เฮ้ยพอใช่พอวอลเกอร์ไหมครับเนี่ยผมรู้จักอยู่นะ
ใช่ครับใช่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 
เฮ้ยโหรู้จักรู้จักรู้จัก เอฟ ซี เลย
<laughs> คนดังคนดัง
โอเคอ่ะผมไปแล้วนะทุกคน ไปเจอกันจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายครับ ลาแบนได้ดิ
เอ้ยว่า
คนไหนอ่ะ
คนดังปะนี่
เนี่ยพี่ไอแทนคุงครับเนี่ยพี่ลาแบนได้ดิ
แทนคงโอเคครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เอ้ยเอาผมหมดเลยอย่าเพิ่งรับให้ผมได้เปล่า
บอกรักผมก่อน
เอ้ยรับให้หมดเลย
บอกรักผมก่อน
ลาให้หมดเลย
บอกรักผมก่อน
หลาย
พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ผมเหรอผมชื่อเมฆผมชื่อเมฆครับพี่บอกรักผมก่อน
อะไร ดังแรงแบบบ้าคลั่ง
แล้วก็แบบบาครั้ง
เฮ้ยพี่บอกรักผมชื่อเมฆพี่บอกรักผมก่อนแล้วก็จุ๊บผมด้วย
โอ้โหรักพี่เมฆนะครับ
เอ้าผมยังไม่ได้จุ๊บจากพี่เลยอะ
คน
จุ๊บพี่
<laughs> เฮ้ยครับ <laughs> โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่า แดงแดงอยู่คนเดียวเนี่ยอุ้ยค้าง
อืม อืม
สวัสดีครับพี่
ค้าง เออ
เป็นไงบ้างครับพี่ชาย
กดจนกูค้าง กูค้างเฮ้ย
<laughs> ขอโทษขอโทษครับพี่
เออ
ขอโทษครับพี่มีชุดเหมือนผมไหมเนี่ยชุดใหม่เอ้ยพี่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่มีชุดเหมือนผมไหมเนี่ยเป็นไงผมมีคนเดียวครับเสื้อแรงโกเอ้ยไม่ใช่เสื้อแรงโกตู้โกรอยัลพี่มีเปล่า
เออ โอ้ ชุด ชุดปัญญาอ่อนใส่แล้วคันนั่นน่ะ
โอ้โห ก็คันจริงเหรอครับผมว่ากดท่านี้มันก็เป็นคันเลยครับนี่เกาสังคังไปหนึ่งทีเป็นไง
เออ เกา เกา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 ไปสภาพน่าจะคันหน้าดูอ่ะ
โอ้ยก็ผมสายฟรีอ่ะผมไม่ใช่สายเติมแบบพี่หรอกครับ
เออธรรมดาน้อง
ครับ
ได้แค่นี้อ่ะ ทำไมต้องใส่ชุดด้วยวะกูอะไรเนี่ยเนี่ยโอ้สภาพทรงผมอะไรนี่
ทรงผมผมก็มันก็สายพี่อะเนาะพี่มันก็พอใช้ได้อ่ะ
หนวดเหนือดอะไรลุงลังไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้
จริงๆผมผมมีชุดสายเติมอยู่แต่ผมไม่ได้ใส่หรอกแล้วพี่แต่งตัวอะไรของพี่เนี่ยสายไฮไลท์สายเติมหรือว่าไง
โอ้ อ๋อกูเป็นนักแข่งมึงไม่รู้เหรอ
พี่ชื่ออะไรเนี่ยผมยังไม่รู้จักชื่อพี่เลย
อ่านมัสเตไงอ่านไม่ออกเหรอ
<laughs> ชื่อพี่ชื่อพี่เป็นบทสวดเลยเนี่ยบทอันนี้ชื่อชื่อคนเลยบทสวดครับเนี่ย
นมัสเต กูไม่ตลกกูไม่ตลกน้อง
เฮ้ย
มึงใจเย็นนะกูไม่ตลกนะ
เฮ้ย โอ้ยขอโทษครับขอโทษครับเห็นไหมผู้หญิงเขายังหัวเราะเลย ใช่ไหมพี่สาวเอ้ยหัวเราะผมเลยสิ
อ่า
อ่ะพี่รู้จักว่าว่าผมเป็นใครเนี่ย
แบกึงไงชื่อมึงก็บอกอยู่
ผมแบกิวครับไป นี่ปักธงโชว์ไปหนึ่งทีเป็นไง
ไอ้น้องเอ้ย
สนใจให้ผมแบกขึ้นแกนเปล่าพี่ชาย
สภาพงี้ให้กูแบกเหรอวะ
โอ้ยผมก็ พอเล่นได้อะเนาะก็คนทั่วไปนี่แหละผมไม่ได้เป็นเทพเจ้าเหมือนพี่หรอก
โอ้ เออก็คนนั่นแหละ
ผมไม่ได้เป็นเทพเจ้าแบบสายไฮไลท์ยิงหัวไปพี่หรอกนะ
เออ เออธรรมดาน้องพี่อ่ะ
ผมดูจากพี่น่าจะเป็นแบบแนวนักแข่งอ่ะ
บินได้ไงกูบินได้ไงทำไมอ่ะ
นี่นี่เดี๋ยวเจอนี่เดี๋ยวเจอผู้หญิงเป็นไงบูย่า เอ้ยพี่กดพร้อมกันดีกว่ามาพี่เอ้ยก็มาดิครับ
โอ้
พวกผมก็มีสองคนน่ะแต่คนนี้เข้ามาจากไหนผมก็ยังไม่รู้เลย
เออ ไม่สนครับ
<laughs> เนี่ย
ไม่สนใจครับ ไม่สนใจครับไม่สนใจผู้หญิงด้วยหล่อมากกูบอก
เอ้ยไม่สนใจ ไปแล้วนะถ้างั้นผมไปแล้วนะ
ไปไหมอ่ะ
ก็ผมอยากไปอ่ะเดี๋ยวพี่อยากเล่นกับแรงแกละดิ
อ่าไอ้
หรือว่าอยากให้ผมไปอ่ะ
ทำไมอะไรเกม หนึ่งหนึ่งหนึ่งกูน่าจะแพ้อ่ะทรงอย่างนี้อ่ะ
โอ้ย หนึ่งหนึ่งผมก็น่าจะชนะ นี่
อ่ะรู้ได้ไงไอ้หนู มึงรู้ได้ไงไอ้หนู
ก็ผมเล่นมาบ่อยแล้วผมเจอมาบ่อยแนวเนี้ย
ใช่ใช่
ฮะเจอมาบ่อยโหกูเจอบ่อยกว่ามึงกูเล่นทุกวันอ่ะหนึ่งหนึ่งเล่นกับเพื่อนกู
อ๋อ
สภาพอย่างมึงเนี่ยดูทรงละจับไอวอลไม่มั่นอืมไอ้เชี่ย
โอ้โห บอกจับไอ้บอยมั่นพี่พี่พี่เคยเห็นผมเล่นยังอ่ะ
ฮะ
พี่เคยเห็นผมเล่นยังอ่ะ
แกน แกนมึงอ่ะจ้างปั๊มมากูดูแล้วเนี่ยเนี่ย
เอ้ยก็ผมให้เมียหลวงผมเล่นให้แกนผมอ่ะแล้วพี่จะทำไม
สองหนึ่ง เออ
ก็ผมขึ้นแกนเหรอพี่จะทำไมแล้วพี่พี่จะเอาผมแล้วเนี่ยผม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 ไม่ไหวแล้วพี่
รอบแล้วจ้างปั๊ม อ่ะกูไม่ไหวกับมึงละมึงจะสร้างไหมกูอ่ะไม่มีบัตรหรอกครับมึงอ่ะมีธงน่าจะมีบัตรนะสภาพมึงอ่ะมีธงน่าจะมีบัตร
ผมว่า โอ้โห มา เฮ้ยผมผมมีอยู่แล้วครับผมมีปักธงยังไงผมก็ต้องมีบัตรอยู่แล้วครับ
เออมึงสร้างเลยไหมล่ะฮะมึงสร้างเลยไหมล่ะ
เฮ้ย จะสร้างอย่างเดียวเลยไม่เล่นดีกว่าเปลืองบัตร
อ่าไอเด็กเคียนี่กลัวกูละไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่กลัวหรอกครับจริงๆผมก็
สภาพงงเงกันนะ
ผมก็ได้หมดนะครับถ้าสดชื่น
ฮะ โอ้ยไม่มึงยังกากอยู่เลยเมื่อกี้ไอ้พูดอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหบูลลี่ยันไหม โอ้บูลลี่ผมยันไหม เออได้ได้พี่พี่จะเล่นจริงใช่ไหมเนี่ยพี่พี่อยากอยากโดนจริงใช่ไหม
ไม่ยังกากอยู่เลย อ่าเล่นดิ
เดี๋ยวผม
ไม่มึงจะ add ก็ได้นะเนี่ยกู add แล้วเนี่ยมึงจะเอายังไงล่ะ
อ่ามามามา ผมผมก็เริ่มไม่ไหวกับพี่ละมาเดี๋ยวผมสร้างเลยทุกคน
เห็นเด็กปากมาก
มาเดี๋ยวผมสร้างให้พี่เขาเล่นเลยคือผมชวนพี่เขาไปแต่พี่เขาก็ยังไม่เข้าเลยครับผมชวนไปใหม่กันโหเล่นในคอมด้วยนะ พิมพ์ก่อนเลยผมว่าจะพิมพ์ไป
Okay.
มาดิ ตาแรกก็น่าจะรู้กันอยู่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าต้องเล่น Desert เนาะมา เหงาเหงาอยากโดนเหลากระบาล เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมปั๊มยากนะครับ มาแล้วครับทุกคน
First blood.
นี่มีปักธงปักธงไปก่อน เล่นไปด้วยแอคไปด้วย <laughs> ใครบอกชอบ มีคนคอมเมนต์บอกว่าพี่ซีโอครับผมชอบมากเลยครับเล่นไปด้วยแอคไปด้วย <laughs> โอเคครับผมจะแอคไปด้วยแอคมันต้องแอคยังไงอ่ะนี่เหรอ อย่างนี้เหรอ อันนี้ผมตั้งปุ่มซ้ำไปนะตรงตรงปุ่มนี้ทุกคนก็ใครที่ดูช่องผมบ่อยๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ มาแล้วครับตานี้เขาก็น่าจะเอาจริงแล้วแหละเพราะว่าพี่เขาก็เล่นในคอมด้วยนะ ที่อะไรมานามาสเต นมัสการป่ะ ชื่อเขาอะ มาแล้ว โอ้ไอวอลมาเหมือนกันนะเนี่ย อือหือผมตั้งไอวอลไม่ติดเลยว่ะทุกคน ถามจริงเหอะ ถามจริงเหอะไม่โดนเลยเหรอ อืมจะดอกบอลโชว์ไปสักหนึ่งที โดนได้ไงก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ ไปครับลูกซองเก่าคู่ใจอีกเช่นเคยวันนี้ผมมาพร้อมลูกซองคู่ใจของไอ้เต้าซีโฟเหมือนเดิมผม ผมชอบนะลูกซองเก่ามันดูยิงง่ายดีอะแต่เขาเขาก็ไม่ได้เล่นรอผมอะ โอ้โห ดูดิครับ ไม่เล่นรอเหรอไม่เล่นรอเหรอ เอ้ย กดผิด นี่ดอกบอลโชว์ไปหนึ่งที มาผมกดโคโน่ไปเลยแล้วกัน ว่าผมจะได้จบเกมไวๆหน่อย ใจจริงผมอยากสุ่มเลขห้องให้ จบทั้งคลิปเลยนะผมว่าผมจะเล่นลูกซองควงบ้างว่ะตอนนี้ ผมว่าจะเล่นลูกซองควงมากกว่าตอนนี้ นี่ปักธงโชว์พี่เขาไปหนึ่งที เป็นไงอะครับอัดตัวไปหนึ่งทีเบาๆ เขาจะว่าผมไหมเนี่ยอัดตัว <laughs> โอ้อัดตัวจะตายเลยอะ ยิงหัวไปสี่หัว มาแล้วอ่ะมาแล้วอ่ะ อุ้ย อุ้ยไปไม่ได้อ่ะทุกคน นี่ไง เม็ดเดียวเองนะ ผมให้พี่เขาเลยเม็ดหนึ่งลูกอม ไม่ได้ให้ลูกอมผมให้ลูกปืน <laughs> เอาจริงดิอีกวินเดียวผมก็เจ็ดศูนย์ละ เจอแต่คนมาท้าหนึ่งหนึ่งเฮ้ยหรือว่าเขาเอามือให้ผมนะคนนี้พี่เขาเอามือให้ผมหรือเปล่านะนี่ผมเล่นมาหลายวินแล้วนะ อุ้ย หมวกหายแต่เกือบตาย หมวกหายแต่ไม่ตายแล้วเมื่อกี้น่าจะตายด้วยซ้ำแต่จริงๆ ผมมันน่าจะตายแต่ พี่เขาจริงกันแหละเขาต่อให้ผมแน่เลย ตายวอไม่ติดแต่โคตรเท่เป็นไงปักธงไปเด้จบแบบบูย่าสวยๆ จบสวยเนี่ยสกอร์แต่ยิงหัวไอ้ยิงตัวไปตัวหนึ่ง ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ชนะเฉย ยังไง ครับพี่ อ๋อ พี่เขาไปแล้วนี่หว่า น่าจะไม่ได้มาแล้วแหละ อยู่ในกลุ่มแล้วนี่หว่า เดี๋ยวผมลองกดขอ วะนี่ไง
ไอ้อะเรื่องมึงอ่ะกระจอกไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้โหยังไม่ทันได้พูดสักคำเลย ยังไม่ทันสักพูดสักคำเลยยังไม่ได้เพื่อนผมเลยนะ สงสัยอยาก อยากมีเพื่อนกับผมหรือเปล่าเนี่ยพี่อ่ะทำไมทำไมพี่ทำอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ โอ้ไม่อยากครับ ไม่อยาก
ทำไมแพ้แล้วทำอย่างเงี้ย
อะไร ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เด็กเหี้ย กูไปละไอ้เหี้ยเสียเวลาชีวิต
โอเคเฮ้ยเจอแต่คนปากดีแต่ไม่เคยเคยเจอคนแบบฝีมือดีๆสักคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง ซีโฟร์ เมืองไทยกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าอยากผมว่าคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ซีโฟร์ ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บๆเพื่อเธอไปแล้วครับทุกคน อย่าลืมอัปเดตกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้อัปเดต Free Fire ใหม่เนาะ